เลย
มันนะคิก อันนี้ก็
<laughs>
บ่ได้ใจซั่น โอ้
รวดเร็วทันใจขนาดเลยนะ บ้า ทุกคน เพีย พู้นน่ะ เจ้าพู้นน่ะ สะออน ตัวนี้แม่นอันฮังทำอิดเด้อ ตัวนี้นะ ฮังทำอิด ตัวนี้ได้ส่ำนี้ ฮังนี้แฮงตึงแบบอันมันบ่เหี่ยเลยนะ พู้นน่ะ บ้า ทุกคนน่ะ บ้า <laughs> มือเหล็กอันนี้นะ <laughs> ตึงแท้ตึงว่า บางคนก็เลี้ยงมดส้มนะเจ้า <laughs> เพิ่นว่าเลี้ยงมดส้มว่าซั่น เฮาบ่ได้เลี้ยง มันมาตามธรรมชาติ
แต่ย่างเขาก็สิล้มละสู
อันนี้มะม่วงของมันฝรั่งนี่เนี่ย
เด้สู ฮังนี้เด้
มันมักจะขบมะม่วงอะ พู้นน่ะ โอ้ย อย่าสิฟ้าวเคลียร์คือแม่
เออ ฮังนี้ให้ห่างแล้ววะ ฮังนี้นะ
ติดตาอยู่ฮังเดียวนี่แหละ นี่เป็นยังไง
แซ่
เอาที่นี่ เขานี่ นี่
ป้า ม่วงฝรั่งน่ะ หาก็เห็น
เยอะๆ เลย
อุดมสมบูรณ์ เออ สู สู ฮังข้างหลัง ฮังข้างก้นเจ้านี่นี่
ก็เอามื้อหน้าได้ว่าสิเอามากินมื้อนี้ดื้อบ่ บ่
เอามันสิเป็นนางก้อน ก็ใส่ตู้เย็นไว้ บ่เป็นหยัง
เนี่ย ก็เลยว่า เอาปะเอานี่
เพีย เพีย เพีย
มันสิเป็นนาง
เนี่ย เนี่ย คันมันตึงสิก็เอา ก็ฮอดยามเอามันแล้วว่า แต่มันไม่ใช่นะ เด้ ไปอีกเก๊กนะ ไปอันสามหั้นมาพานะ นี่
บ้า จังซี่เลยเด้ทุกคน เยอะๆ เลย
แก่อยู่บ่ ตึงอยู่บ่
เยอะๆ เลย
มันนะคิก อันนี้ก็บ่ได้ใจซั่น โอ้
รวดเร็วทันใจขนาดเลยนะ บ้า ทุกคน เพีย พู้นน่ะ สะออนทุกคน พู้นน่ะ เออ เออ พู้นน่ะ
อ่ะ แป้งมันใส่
เอาแป้งมัน แป้งมันกาแมวเด้อนี่เด้อ
เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวเอา
เออ เด้ อันนี้ก็ฮังกกทำอิดนี่นะ ได้ส่ำนี้เนี่ย ฮังทางเดียว ตัวนี้นี่แม่นสองฮังแล้ว ตัวนี้มันสองฮังแล้วเด้อ เดี๋ยว บอด
จำพอเขาไปเอาได้เลยยิ้มแบบเขาเฮ็ดแล้วมัน
คน ท่าต้นท่าโต
หาบ่ได้
หมดแล้วติบ่
แล้วตัวต่ำตัวน้อยแล้ว
เออ แล้วก็เอาใส่ให้มันเบิดแล้วไปต้นกกเกี้ยงอีก แล้วก็เบิด เอาให้มันแล้วก่อน
อันนี้แผนก อันนี้แผนกถ่าย อันนี้แผนกเว้า
มีอยู่บ่
ฮังสามเลย โอ้ มีวะตึง
จับฮังใส่รถ
โอ้ my god, my god ทุกคน พู้นน่ะ
บ้า สูอยู่หัวเจ้า
หัวมันนะ
<laughs> คลิปนี้จะมีแต่เสียงหัวเด้อทุกคนเด้อ พู้นน่ะ บ้า มันไต่ยุ้มบ่พู้นน่ะ
แล้ว
สะออนเอาแท้ว่าพู้นน่ะ สะออน